The Law of Nature Creating a good life สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมพี่เอกชินแส ห้าจุดศูนย์ ฮวงจุ้ยชีวิตนะครับ กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี ห่างหายกันไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมมีฮวงจุ้ยดีๆนะครับ มาแบ่งปันบอกต่อให้กับทุกคนนะครับ ที่ได้ฟังคลิปนี้ ถ้าดีมีประโยชน์ อย่าลืมส่งและแชร์ให้คนที่เรารักนะครับ หรือเราหวังดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดแบ่งปันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่มีผลต่ออายุของผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหรือสถานที่นั้นๆนะครับ ว่าฮวงจุ้ยแบบใดที่จะทำให้คนในบ้านอายุสั้นนะครับฮวงจุ้ยที่ทำให้คนในบ้านหรือสถานที่ต่างๆอายุสั้น ก็คือบ้านที่ไม่สมประกอบ บ้านไม่สมประกอบเป็นยังไงครับ คือบ้านที่ไม่มีมีรูปร่างไม่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมครบ หรือไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แล้วแต่นะครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งแหว่งออกไปโดยเฉพาะส่วนหลังของบ้านนะครับ ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านในส่วนด้านหลังแหว่งออกไปไม่ครบเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านหรือสถานที่นั้นๆมีโอกาสอายุสั้นสูงมากนะครับ ถ้าบ้านแหว่งในโซนด้านหลังนะครับ ย้ำว่าโซนด้านหลัง ถ้าบ้านอาคารสถานที่ใดแหว่งโซนด้านหลัง ขวามือ หันหน้าเข้าบ้านขวามือนะครับ คือฝั่งมังกรนะครับ ถ้าบ้านแหว่งด้านหลังเป็นโซนมังกรเนี่ย บ้านนั้นนะครับ ผู้หญิงที่อยู่บ้านนั้นจะมีอายุสั้นนะครับ ส่วนถ้าแหว่งในส่วนของด้านซ้ายก็คือส่วนของด้านเสือขาวนี่นะครับ จะทำให้คนในบ้านหรืออาคารสถานที่นั้นที่เป็นผู้ชายมีอายุสั้นนะครับ นี่คือฮวงจุ้ยสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าคนในบ้านอายุยืนหรืออายุสั้น บ้านใครที่มีหรือสถานที่ใดที่มีลักษณะแบบนี้ แก้ไขโดยด่วนนะครับ เพราะมันมีผลกับชีวิตทั้งชีวิตของคนในบ้านนั้น ย้ำนะครับ ถ้าบ้านโซนด้านหลังแหว่งด้านขวามือ จะทำให้ผู้หญิงในสถานที่หรือบ้านนั้นอายุสั้น แต่ด้านแหว่งด้านซ้ายมือในในโซนด้านหลังก็จะทำให้คนในบ้านนั้นผู้ชายอายุสั้นนะครับ เป็นฮวงจุ้ยง่ายๆที่เข้าใจไม่ยาก และถ้าที่ไหนบ้านใครสถานที่ใดเป็นแบบนี้ โปรดแก้ไขโดยด่วนนะครับ ใครที่อยากรู้ฮวงจุ้ยอะไรก็แล้วแต่ หรือกำลังสร้างบ้านออกแบบบ้าน หรือสถานที่ต่างๆ สามารถ ฝากคำถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ นะครับ ในคอมเมนต์หรือแอดไลน์ส่วนตัวมาให้มาได้นะครับ และสอบถามมาได้นะครับ ผมยินดีที่จะตอบให้นะครับ เป็นธรรมทานนะครับ ช่วยเหลือให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะผมเชื่อว่าเมื่อให้ ผมก็ยิ่งได้คืน เมื่อช่วยเหลือคนผมก็ยิ่งดีขึ้น นะครับ ใช้ความรู้ช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตดีๆขึ้น เพราะผมเชื่อเสมอว่ายิ่งให้ยิ่งได้แน่นอนครับ ก่อนจบนะครับ ก็ฝากอีกครั้งฝากกด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับ และแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับผู้คนที่เรารักและเราหวังดี ให้เขาได้รู้นะครับ เพื่อชีวิตเขาจะได้ดี เหมือนกับเรานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมพี่เอกคินแส ห้าจุดศูนย์ ฮวงจุ้ยชีวิตนะครับ กฎแห่งธรรมชาติสามารถเนรมิตชีวิตที่ดีให้กับทุกคนได้ครับ เพียงรู้และเข้าใจมันเท่านั้นเอง วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความโชคดี ร่ำรวยเช่นเดียวกับผมนะครับ สวัสดีครับ